สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้ทางร้านก็ได้มาขยายสาขา2นะคะ ได้มาเปิดร้านย้ายของมาอยู่ข้างทางแล้วค่ะ สาขา2ของเราก็อยู่ติดถนนเอเชียเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะแวะเวียนเข้ามาเลือกซื้อสินค้าในร้าน ก็เข้าไปที่ Google Map เลยค่ะ เข้าไปที่ Google Map แล้วก็พิมพ์ชื่อร้านนะคะ ขายแหร้านชลิตาการค้า แหอวนปีกส่ง ตัวนี้ทางร้านได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วลูกค้าก็เลือกเส้นทางเลยนะคะ ร้านอันนี้ เป็นร้านใหม่ที่ทางร้านเพิ่งจะทำเสร็จ แต่ก็ขนของจากโกดังเก่านะคะ ได้มามั่งแล้วตอนนี้ อยู่ติดถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพ พื้นที่จังหวัดชัยนาท ถ้าคนที่วิ่งเอเชียอยู่ก็จะอยู่เลยโรงงาน SCS มาประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ มาง่ายค่ะตัวเนี้ยปักหมุดให้เรียบร้อยมาตามพิกัด เดี๋ยวก็ถึง หรือไม่งั้นก็โทรมาหาที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรมาสอบถามได้ ตัวนี้เราก็มีแหสินค้าทุกอย่างที่เราลงขายตามเพจ เราก็ ทยอยขนออกมาแล้วค่ะ เนื่องจาก ลูกค้าที่ติดตามกันอยู่ก็จะรู้ๆเนาะว่าพื้นที่เก่าโกดังเก่าที่เก็บอยู่เป็นพื้นที่น้ำท่วม ทางร้านก็ต้องเก็บของหนีน้ำแต่อันนี้ไม่ท่วมแล้วค่ะ สะดวกและคราวนี้ก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลย ร้านใหม่ติดถนนสายเอเชีย ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้า ในบางส่วนนะคะ เข้ามามั่งแล้ว ก็โทรมาหาทางร้านว่าจะดูแห่ตอนนั้นตอนนี้ร้านก็ได้เตรียมไว้ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยแวะมาเช็คอินกันได้ที่ร้านชลิตาการค้า จำหน่ายสินค้านะคะ แหอวน ด่างคอนโดมีหมด ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามได้จะได้เจอกันกับแม่ค้า ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเช็คอินกันนะคะ สวัสดีค่ะ